จบลงไปเรียบร้อยนะครับกับบทสรุปของฟุตบอลอังกฤษนะครับได้แชมป์กันครบถ้วนเรียบร้อยนะครับพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นพี่เบิ้มพี่ใหญ่เจ้าเดิมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วน เอฟ เอ ครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็ในส่วนของคาราบาวครับ ใบเล็กสุดของฤดูกาลก็เป็นของ liverpool ไปที่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับอ่ะส่วนถ้าจะนับย้อนไปถึงอ่ะคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลคว้าแชมป์ไปนะครับและนี่คือบทสรุปทั้งหมดของฟุตบอลอังกฤษในซีซั่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับภาพรวมของฟุตบอลอังกฤษทั้งหมดที่จบลงไปแล้วกันนะครับช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยนะครับกับ Suzuki Celerio นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาทนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนนะครับใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับและโซโลโอ้โหโนแฮงครับโซโลเจลลี่แก้แฮงบำรุงตับหลับสบายไม่ว่าจะหนักแค่ไหนเช้าถัดไปเราเอาอยู่ครับกล้าท้าให้ลองสำหรับสายตี้หนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับแถมบำรุงตับช่วยให้หลับสบายตื่นมาสดชื่นนะครับใครสนใจก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับเอาละครับภาพรวมของฟุตบอลอังกฤษในซีซั่นนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ อย่างที่ทราบๆกันครับเป็นของพี่ใหญ่พี่เบิ้มเจ้าเดิมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกาะอังกฤษรวมไปถึงเป็นหนึ่งทีมที่ดีที่สุดในโลกชั่วโมงนี้จริงๆครับสำหรับลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจริงๆซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ แมนซิตี้มีอาการหลุดมีอาการเป๋มีอาการแผ่วให้เห็นในหลายๆเกมเหมือนกันนะครับถ้าดูจากแต้มในตารางคะแนนจะเห็นได้เลยครับว่านี่คือแต้มที่ไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับซิตี้ในฤดูกาลก่อนๆที่พวกเขาคว้าแชมป์ไปนะครับถือว่าปีนี้เป็นปีที่ซิตี้แผ่วพอสมควรครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับทีมอื่นดันแผ่วกว่าครับ liverpool หลุดโค้งไปตั้งแต่ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหลุดโค้งไปเป็นทีมแรกจากสามทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์นะครับสุดท้ายครับอาร์เซนอลเป็นทีมสุดท้ายที่ได้บทได้บี้กับแมนซิตี้จนถึงนัดสุดท้ายแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าในระหว่างทางอาร์เซนอลมีจุดบกพร่องมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้สุดท้ายอาร์เซนอลก็ยังคงไปไม่ถึงฝั่งฝันยังทำถ้วยแชมป์ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปียังไม่สำเร็จนะครับฤดูกาลหน้าคงจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่อาร์เซนอลจะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่เป็นผู้ท้าชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับตอนนี้เนี่ยในส่วนของ ตัวเต็งทีมแชมป์ในซีซั่นหน้าเนี่ยก็มีเริ่มทยอยออกมาบ้างแล้วนะครับ แต่เอาตรงๆมันก็ยังเป็นตัววัดอะไรมากไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าฤดูกาลมันเพิ่งปิดไปยังไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ นานาในทีมแต่ละทีมเลยณตอนนี้เต็งหนึ่งเป็นแมนซิตี้เหมือนเดิม เต็งสองเป็นอาร์เซนอลเต็งสามเป็น liverpool ซึ่งตัวผมเองก็งงเหมือนกันว่า ผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตยังไม่ทันมาเลยครับ ถูกดันมาเป็นเต็งสามแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ทันเห็นฟอร์มการเล่นด้วยซ้ำแต่หลายฝ่ายเขามองกันว่า liverpool เนี่ยมันมีโครงสร้างที่ที่พอใช้ได้อยู่แล้วจากสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปวางเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมีโอกาสไปต่อได้กับวิธีการของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ส่วนที่เหลือครับอ่ะแชมป์ เอฟ เอ ครับจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ เอาคำชมไปแบบ เต็มๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ แชมป์ เอฟ เอ ครับที่พวกเขาได้มาเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมากับวิธีการเล่นที่ต้องยอมรับจากใจเลยครับว่าของแท้ของจริงครับ คือเป็นเกมที่แมนยูเล่นแบบรู้ตัวเองว่าบอลเป็นรองครับ แล้วก็ ใช้วิธีการตั้งรับเหนียวแน่นไว้ก่อน แล้วก็อาศัยบอลโต้กลับบอลยาวข้ามแนวรับ ข้ามแดนหลังของแมนซิตี้ไปเล่นงาน แล้วก็เล่นงานได้จริงๆครับ จากความผิดพลาดในจังหวะแรกของยอสโก กวาดิโอนะครับกับออเตกาที่ไม่เข้าใจกัน ส่วนลูกที่สองครับไปดูครับ โอ้โห เป็นการเข้าทำของแมนยูที่ในซีซั่นที่ผ่านมาเราก็แทบจะไม่ได้เห็นการเข้าทำสวยๆ แบบมีระบบแบบมีวิธีการแบบนี้เหมือนกัน แต่ลูกที่สองที่ล่อแมนซิตี้ได้เนี่ยต้องยอมรับตรงๆครับว่าเหนือเหนือเลยครับ เล่นไม่กี่จังหวะเท่านั้นครับ สุดท้ายจบเป็นประตูด้วยประตูของเจ้าหนูดาวรุ่งที่เป็นอีกหนึ่งถ้วยรางวัลของแฟนแมนยูก็ว่าได้ครับคอบบี้เมนูครับ เป็นเป็นเด็กดาวรุ่งที่อ่ะผมยอมรับตรงๆเลยว่าผมเป็นแฟน liverpool แล้วก็ยอมรับตรงๆว่าไอ้หนูนี่มันเก่งจริงเก่งเกินวัยเก่งเกินอายุ ทุกๆสื่อทุกๆสำนัก ยอมรับเจ้าหนูคนนี้ครับ แล้วก็สมแล้วครับที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษได้นะครับ แล้วก็ แมนยูครับจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไปก็ต้องรอลุ้นกันครับสำหรับแฟนแมนยูครับกับการคว้าแชมป์สองถ้วยในสองซีซั่นของเอริกเทนฮากไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดนะครับ แต่ปัญหาคือแฟนแมนยูจะพอใจกับ กับภาพรวมของซีซั่นที่ผ่านมาหรือเปล่า ในพรีเมียร์ลีกต้องยอมรับครับว่าแมนยูไม่ดีเอาซะเลยครับ มองหาวิธีการเล่นมองหา มองหาการเล่นที่ชัดเจนของแมนยูเนี่ยหาไม่เจอเลยครับว่าว่าทีเด็ดของแมนยูเนี่ยมันคืออะไรอ่ะอย่างเป๊ปเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการต่อบอลมันมีการครองบอลอย่างเจอร์เก้นคล็อปมันมีการ pressing ที่มันดูแล้วชัดเจน แต่เมื่อมองย้อนมาที่แมนยูมันกลับไม่มีความชัดเจนในวิธีการเล่นก็ต้องไปไปถามใจแฟนแมนยูดูครับว่าสุดท้ายยังอยากให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อหรือเปล่า หรือบอร์ดบริหารแมนยูจะเอายังไงกับเอริกเทนฮากต่อ ถ้าลองนึกย้อนไปในยุคของสมัยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก่อนที่เขาจะมายิ่งใหญ่แบบนี้เนี่ยเขาก็แทบจะโดนปลดเหมือนกันนะครับ สุดท้ายถ้วยที่ทำให้เขาได้คุมทีมต่อนั่นคือ เอฟ เอ ครับจนมีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในวันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น บอร์ดบริหารแมนยูต้องคิดดีๆครับว่าจะเอายังไงกับเอริกเทนฮากในซีซั่นต่อๆไป จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าเห็นใจของแมนยูเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้นักเตะเจ็บแมนยูเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ผลัดกันเจ็บผลัดกันหายผลัดกันเจ็บผลัดกันหายอยู่อย่างเงี้ยทั้งซีซั่นไปดูได้เลยครับเอริกเทนฮากแทบไม่มีทีมที่ดีที่สุด ลงสนามเลยในแต่ละนัดนะ ต้องใช้วิธีขายผ้าเอาหน้ารอดแก้นั่นแก้นี่จับคนนั้นมาโปะตรงนี้ จับคนนี้ไปโปะตรงนั้น ก็เป็นเรื่องน่าเห็นใจเหมือนกัน รอลุ้นต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วซีซั่นหน้าจะยังเป็นเอริกเทนฮากแล้วแมนยูจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไปนะครับ ส่วน liverpool ของพวกเรานะครับก็ถือว่าถ้านับตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นผมว่าหลายคนคาดการไว้ว่าเราจบ top four เรามีความสุขเรา happy แต่สุดท้ายได้มาหนึ่งแชมป์ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่าเป็นถ้วยเล็กก็ตาม ผมไม่สนครับคาราบาวครับ ถ้วยก็คือถ้วยครับ สุดท้ายไม่มือเปล่า สุดท้ายถ้วยรางวัลก็เป็นตัวเป็นเป็นคำตอบได้เหมือนกันว่าซีซั่นนี้ liverpool ประสบความสำเร็จหรือเปล่า โอเค มันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ฤดูกาลมันผ่านไปที่เอ้ยพวกเรามีลุ้นถ้วยนั้น พวกเรามีลุ้นถ้วยนี้แล้วมันก็ค่อยๆหลุดไป แต่อย่างน้อยๆการที่เราได้ลุ้นนั่นคือการที่ บ่งบอกครับว่าทีมเราอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ถึงแม้ว่าจะได้ไม่ถึงที่เราคาดการไว้หรือสิ่งที่เราฝันไว้ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้น liverpool ภาพรวมผมมองว่าเป็นซีซั่นที่โอเคนะฮะกับการกลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ได้มาหนึ่งแชมป์ส่วนวิธีการในซีซั่นต่อไปก็คงต้องรอดูครับ เพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ liverpool แล้ว การไม่มีเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ได้อาร์เนอร์สล็อตมาคุมทีม ยังไม่เห็นวิธีการที่ชัดเจนว่าจะต้องเป็นแบบไหน เพราะณนาทีนี้อาร์เนอร์สล็อตยังไม่ได้ มาสู่สโมสร แล้วก็ยังไม่ได้มาเริ่ม คุมทัพซ้อมคุมทีมช่วง pre-season เลยด้วยซ้ำฉะนั้นฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลที่แฟน liverpool ต้องปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยวางไว้ก่อน แล้วก็เชียร์กันแบบไม่คาดหวังก่อนว่ามันจะไปในทิศทางไหน หวังให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ในซีซั่นที่จะถึงนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือเชลซีก็แล้วกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่น่าผิดหวังก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ดีเอาซะเลยครับ ความสม่ำเสมอหาไม่เจอหาไม่ได้ บวกกับความคาดหวังของแฟนบอลและก็ความคาดหวังจากสิ่งที่สโมสรลงทุนไปหลายร้อยล้านปอนด์ก็ต้องยอมรับว่าเชลซีควรจะดีกว่านี้นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปช่วงท้ายซีซั่นเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วครับว่าเชลซีกำลัง กำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยขุมกำลังที่จะเป็นยักษ์ใหญ่ในอนาคต แล้วก็จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆในอนาคต แต่ว่าสุดท้ายสโมสรเชลซีก็ยังคงเป็นเชลซีอยู่วันยังค่ำครับ เลือกตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับปอเชติโนแล้วก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่กับว่าที่กุนซือคนใหม่ที่จะเป็นใครณตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซีซั่นที่จะถึงนี้เชลซีจะเดินไปในทิศทางไหนต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันใหม่เหมือนกลับไปเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันสำหรับเชลซีทั้งทั้งที่โปเชติโนกำลังทำได้ดีแล้วก็ตามนะครับอ่ะก็น่าน่า น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่ก็ขอให้เป็นซีซั่นที่ดีแล้วก็กลับมาลุยกันใหม่ในซีซั่นหน้า แบบสนุกสนานกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ ทั้งซิตี้เอง อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี สเปอร์ นิวคาสเซิล หรือแม้แต่แอสตันวิลล่าซีซั่นหน้า บทบี้กันสนุกแน่นอนนะครับ แล้วนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆของซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปนะครับ กลางสัปดาห์นี้ยังมียูโรปาคอนเฟอเรนซ์แล้วก็รวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสุดสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ก็แล้วกันนะครับ คิดเห็นยังไงกับภาพรวมของซีซั่นนี้ ทีมไหนเป็นทีมยอดเยี่ยม ทีมไหนเป็นทีมยอดแย่ ลองส่งมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคอมเมนต์ต่อกันละกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ หนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วขอบคุณมากๆ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมี บ้าๆบอๆผ่านแวะเวียนมาบ้างก็ตามนะฮะ แต่ว่าก็ถือเป็นสีสันก็แล้วกัน ถือว่าขอบคุณมากๆกับการติดตามเพจ JACKLEKK นะครับ หวังว่าทุกๆท่านจะมีความสุขกับเพจเพจนี้ก็แล้วกัน แล้วก็จะพยายามสรรหาคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอต่อๆไปนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ